เนียวมีมุดก๋ยข้าวเรื่อข้าวเรืข้าวก็มีข้เหนียวก็มีป่ามาก็มีวันนี้อ่าเนี้ย่าเนาอปลาตัวใหญ่เลยวันนี้เนี่ยขอปลาเนี่ยโอ้กัก้ลาเว้ยวันจันรน่าเดียววยก็ถั่น่อเนาะถั่วหน่อถ่ว่าเด้อมถั่ซ่าหร่อยกวยชีสหน้าเ้ยมันก็ย เลิกเลิกคอเลิกเราเข้าบ่เหมือนกันเดี๋ยวได้เออก็แม่เนนมีตาก็เข้าป่าได้อย่าไม่เจอนี่มันก็ชื่อบ้างเลยหน่อยดูนี่ดูพี่ดิหรออ๋อพี่มาหน่อยหรอมาไงก็มามาตะให้ชุดนี้ไปป่ามานานแล้วผมเองชุดป่าป่าไงอย่าเรวีบว่าละเอออ๋อเหมือนจะอยู่อย่าเลยนี่อย่าก็อย่าซ่าหมู่กวาลวะ mùa khô mình là hai ngày, mình lên ngoài, na vậy, đi cho cái giấy nhai này.